คลิปนี้ครับอีกหนึ่งคอนเทนต์หลักจากพวกเรา Watchemall นะครับเกี่ยวกับนารูโตะแต่จะไม่ได้พูดถึงตัวละครใดๆทั้งสิ้นครับวันนี้จะมาเน้นกันที่วิชาคาถาในเรื่องนะครับจากคาถาวิชาต่างๆที่ปรากฏกันมานับร้อยครั้งแต่ทว่ามีเพียงแค่ 24 คาถาเท่านั้นที่ถูกกำกับไว้ว่าเป็น S rank อย่างเป็นทางการที่พวกเราหามาทำในคลิปนี้โดยเราจะนับแค่คาถาหลักๆนะครับไม่รวมพวกคาถาเสริมหรือเทคนิคที่ใช้ร่วมกันแล้วคาถาเหล่านี้มีความพิเศษอะไรยังไงก็สามารถไปรับชมรับฟังพร้อมๆกันได้ในคลิปนี้เลยครับ S rank หรือระดับ S เป็นหนึ่งในประเภทการจำแนกความสำคัญในโลกนินจาจัดว่าเป็นอันดับสูงที่สุดโหดที่สุดต่อจากอันดับ A โดยทั่วไปแล้วจะใช้เรียกระดับความสามารถของนินจาตัวอย่างเช่นองค์กรแสงอุษาที่มีสมาชิกส่วนใหญ่เป็นอาชญากรระดับ S นอกจากนี้ยังหมายถึงภารกิจที่จัดอยู่ในระดับ S ซึ่งเป็นภารกิจประเภทที่จ่ายเงินสูงที่สุดและอันตรายที่สุดโดยเราก็เคยทำคลิปเกี่ยวกับภารกิจนินจาไปแล้วนะครับหาชมได้ตามลิงก์ที่มุมจอนี้เลยและที่เราจะมาพูดถึงในคลิปนี้ครับคำว่าระดับ S เนี่ยเกี่ยวกับวิชาคาถาเทคนิคนินจาระดับ S รวมถึงวิชานินจาต่างๆเฉพาะเจาะจงที่แทบจะมีผู้ใช้ไม่กี่คนเท่านั้นในโลกนินจาและด้วยเหตุนี้ครับคำว่าระดับ S จึงเป็นตัวบ่งบอกความสามารถได้อีกด้วย คาถาแรกครับ Creation Rebirth คาถาสร้างร่างคืนชีพถูกคิดค้นขึ้นโดยซึนาเดะที่มีปณิธานจะปกป้องชีวิตของเพื่อนๆเป็นการปล่อยจักระจำนวนมากในคราวเดียวการแบ่งเซลล์ของร่างกายก็จะถูกกระตุ้นขึ้นเมื่อใดก็ตามที่เนื้อเยื่อของร่างกายเสียหายหรืออวัยวะถูกทำลายอาการบาดเจ็บจะหายไปทันทีไม่ว่าจะรุนแรงแค่ไหนก็ตามตราบใดที่คาถานี้ยังคงทำงานอยู่ผู้ใช้จะไม่มีวันตายและได้รับการยอมรับว่าเป็นเทคนิคขั้นสุดยอดของเหล่านินจาแพทย์เคล็ดลับของคาถานี้ไม่ได้ซ่อมแซมเซลล์เก่านะครับแต่เป็นการสร้างเซลล์ใหม่อย่างเร่งด่วนให้เป็นการแบ่งตัวออกมาจึงอาจจะมีผลข้างเคียงให้ผู้ใช้คาถาอายุสั้นลงไปเมื่อซึนาเดะได้ฝึกฝนวิชานี้จนเข้าขั้นสูงสุดเธอก็สอนให้กับศิษย์รักอย่างฮารุโนะซากุระด้วยซึ่งขอพ่วงต่อไปอีกหนึ่งคาถานะครับก็คือ Ninja Art Creation Rebirth Strength of 100 Technique เป็นการใช้เบียคุโกของซึนาเดะที่เป็นคาถาต้องห้ามและใช้สู้กับมาดาระคาถานี้คล้ายกับคาถาต้นอย่างสร้างร่างคืนชีพแต่จะมีประสิทธิภาพมากกว่าในการโจมตีและรักษาตัวเองนอกจากนี้ครับยังสามารถส่งต่อให้ผู้อื่นได้อีกด้วยซึ่งก็ยังอยู่ใน S rank เช่นเดียวกัน คาถาต่อมาครับมีชื่อว่า Death Demon Consuming Seal คาถาปิดผนึกซากอสูรอีกหนึ่งคาถายอดฮิตของเหล่าคาเงะและต้องสังเวยด้วยชีวิตหลังจากทำการร่ายคาถาแล้วเรียกเทพแห่งความตายชินิกามิออกมาซึ่งพันธนาการจิตวิญญาณของผู้ใช้ไว้หลังจากนั้นครู่หนึ่งชินิกามิก็จะพันแขนซ้ายด้วยลูกประคำจนกระทั่งผนึกต้องคำสาปปรากฏบนแขนแล้วก็จะผลักแขนเข้าไปผ่านร่างของผู้อัญเชิญเพื่อผนึกเป้าหมายแขนของชินิกามิจะออกมาจากร่างของผู้อัญเชิญและจับวิญญาณของเป้าหมายไว้ในขณะเดียวกันนั้นชินิกามิก็จะคว้าวิญญาณของศัตรูแล้วก็ตรึงเอาไว้คาถาใดๆที่ใช้อยู่จะไม่เป็นผลและถูกกำจัดออกไปทั้งหมดถือว่าเป็น การใช้คาถาที่ร้ายแรงมาก แต่ก็มีข้อสังเกตอยู่คือไม่จำเป็นต้องใช้แบบเต็มรูปแบบก็ได้ จากในเนื้อเรื่องครับเราก็จะได้เห็นมินาโตะใช้คาถานี้ผนึกเฉพาะจักระยิ้มของเก้าหาง หรือเมื่อตอนที่ฮิรุเซนใช้กับโอโรจิมารุสภาพของเขาเนี่ยไม่มีพละกำลังมากพอในการดึงวิญญาณออกมาอย่างสมบูรณ์จึงเลือกที่จะผนึกแค่แขนของโอโรจิมารุแทน แต่ในกรณีที่การปิดผนึกซากอสูรเสร็จสมบูรณ์นะครับเทพแห่งความตายก็จะค่อยๆกลืนกินวิญญาณของทั้งผู้ใช้และเหยื่อจนติดอยู่ภายในท้องของชินิกามิไปชั่วนิรันดร์ คาถาต่อมา Eight Branches เทคนิคคาถายามาตะคาถา 8 เสียน นี่คืออีกหนึ่งเทคนิคที่มีงูเป็นตัวกลางครับ เป็นของโอโรจิมารุนะครับที่เขาสามารถแปลงร่างเป็นงูขาวยักษ์ที่มี 8 หัวและ 8 หาง งูตัวนี้เนี่ยมีลำตัวขนาดมหึมาซึ่งใหญ่กว่ามันดะซะด้วยซ้ำโดยได้รับการขนานนามว่าเป็นงูขนาดมหึมาที่แข็งแกร่งที่สุด เพียงแค่คลานเข้าไปตามเกล็ดหน้าท้องเนี่ยก็สามารถทำลายที่ซ่อนต่างๆ และสามารถทำลายพื้นที่กว้างใหญ่ เทคนิคนี้ก้าวข้ามสัตว์อัญเชิญงูแบบปกติไป จนคล้ายๆกับเทพมังกรไปแล้ว เมื่อใช้เทคนิคนี้ครับโอโรจิมารุจะสามารถโผล่ออกมาจากปากของหัวข้างใดข้างหนึ่งได้ แล้วก็ใช้ดาบคุซานางิโจมตีได้อีกด้วย คาถาต่อมาครับชื่อว่า Flying Thunder God Technique เทพอัศนีเวหา ด้วยการเข้าสู่ช่องว่างมิติผู้ใช้สามารถ teleport ไปยังตำแหน่งอื่นๆได้ทันทีตามต้องการโดยไม่ต้องสนใจระยะทาง ซึ่งความพิเศษของคาถานี้มีความคล้ายคลึงกับเทคนิคการอัญเชิญนะครับ คือการเชื่อมตราผนึกไว้ที่สิ่งของใดๆแล้วก็ว้าไปหาสิ่งของนั้นๆได้โดยทันที ดังที่มินาโตะใช้วิชานี้ผสานกับคุณไนของเขา คือในสถานการณ์การต่อสู้ครับเทพอัศนีเวหาสามารถใช้ได้หลากหลายนะครับทั้งหลบหลีกโจมตีล็อกเป้าหรือไล่ตาม โดยผู้ใช้คาถานี้ครับก็เป็นถึง2โฮคาเงะนะครับท่านรุ่นที่ 2 อย่างโทบิรามะและท่านรุ่นที่ 4 อย่างมินาโตะซึ่งถือว่ามีชื่อเสียงในเรื่องความเร็วอยู่แล้ว โดยในช่วงสงครามโลกนินจาครั้งที่ 3 ครับมินาโตะก็ได้ใช้คาถานี้เป็นส่วนหนึ่งจนได้ฉายาว่าประกายแสงสีทองแห่งโคโนฮะ โดยจะสุ่มปรากฏตัวขึ้นแนวหลังของศัตรู เมื่อถึงภาคใหม่โบรูโตะหลานชายของมินาโตะก็ได้ฝึกใช้วิชานี้นิดๆหน่อยๆด้วย คาถาต่อมาคิริตหรือคาถากิเลนจากอุจิวะซาสึเกะเป็นคาถาที่เขาใช้ดึงสายฟ้าจากธรรมชาติมาโดยตรง ซึ่งก็มาจากทั้งเมฆฝนฟ้าคะนองก็เพื่อเสริมพลังการโจมตีและควบคุมด้วยจักระต่างจากเทคนิคส่วนใหญ่ซึ่งอิงตามจักระของผู้ใช้เทคนิคนี้ใช้สายฟ้าธรรมชาติแต่แย่หน่อยหากไม่มีเมฆฝนฟ้าคะนองเนี่ยผู้ใช้ต้องสร้างเมฆขึ้นมาเองโดยใช้คาถาไฟขั้นรุนแรงเพื่อสร้างสภาวะพายุฝนขึ้นบนชั้นบรรยากาศก่อนซึ่งเมื่อสำเร็จนะครับก็ทรงพลังเป็นอย่างมากกับคาถากิเลนนี้ คาถาต่อมา Lightning Cutter ตัดสายฟ้าคาถาชื่อดังของท่านรุ่นที่ 6 อย่างฮาทาเกะคาคาชิ โดยพื้นฐานแล้วเนี่ยคือการรวบรวมจักระสายฟ้าไว้ในมือเพื่อเจาะเป้าหมายอย่างรวดเร็วโดยพัฒนามาจากพันปักษาที่ดึงสายฟ้าธรรมชาติมาได้ และได้ใช้มันตัดสายฟ้าตามชื่อนะครับซึ่งจะมีความคล้ายคลึงกับพันปักษาเป็นอย่างมาก และใช้จักระมหาศาลจนต้องกำหนดจำนวนการใช้ต่อวัน และเมื่อคาคาชิได้รับจักระ6วิถีบวกกับคามุยก็ยิ่งทำให้ตัดสายฟ้าเป็นคาถาที่ combo ได้อย่างรุนแรง ครั้งหนึ่งซาสึเกะเคยบอกว่าวิชาของเขาเนี่ยคือพันปักษาไม่ใช่ตัดสายฟ้าถึงแม้จะคล้ายกันมากก็ตามนั่นทำให้จากข้อมูลแล้วเนี่ยมีแค่คาคาชิเป็นคนเดียวเท่านั้นที่ใช้คาถาตัดสายฟ้านี้แต่ถ้าเสริมจากใน The Movie ด้วยก็จะมีฮิรุโกะตัวร้ายจากนารูโตะตำนานวายุสลาตัน The Movie The Will of Fire ผู้สืบทอดเจตจำนงแห่งไฟเป็นอีกหนึ่งคนที่ใช้ตัดสายฟ้าได้ Living Corpse Reincarnation วิชาย้ายชีพอมตะ เป็นเทคนิคที่พัฒนาโดยโอโรจิมารุอีกแล้วนะครับ ที่ช่วยให้เขาเนี่ยสามารถถ่ายโอนวิญญาณของตัวเองไปยังร่างกายของคนอื่นได้ เพื่อเติมเต็มความใฝ่ฝันที่ไม่สามารถบรรลุได้ในช่วงชีวิตเดียว วิชานี้เริ่มจากการถ่ายโอนไปยังร่างกายที่แข็งแกร่งขึ้น ก่อนที่ร่างภาชนะปัจจุบันจะเน่าเปื่อยด้วยการทำซ้ำไปเรื่อยๆ จะให้ผู้ใช้เนี่ยคงมีชีวิตต่อไปตราบเท่าที่พวกเขาสามารถรักษาร่างภาชนะให้เป็นปกติไปได้ โอโรจิมารุสามารถใช้เทคนิคนี้ได้เพียง1ครั้งในทุกๆ3ปีและเขาก็ได้พบว่าซาสึเกะคือร่างที่เหมาะสม โดยภาพที่เห็นคือโอโรจิมารุก็จะเปลี่ยนร่างกายเป็นงูยักษ์เกล็ดสีขาว จากนั้นก็จะเข้าไปควบคุมในร่างกายของผู้อื่น ไนท์กายไกราตรี เป็นการเปิดประตูด่านที่ 8 ไม่ต้องบอกก็รู้นะครับ ทั้งชื่อทั้งการใช้ก็ต้องนินจาคิ้วดกอย่างไมโตะไกแน่นอน และมันยังเป็นวิชาเดียวในการเปิดประตูด่านที่เป็นระดับ S rank อีกด้วย เมื่อไกเริ่มใช้เทคนิคนี้ด้วยคำว่าสะสม เขาก็จะปล่อยไอน้ำสีแดงจำนวนมากมหาศาล หรือที่เรียกว่าไอน้ำแห่งเลือด และจักระของเขาก็จะปรากฏเป็นมังกรเพลิงสีแดงอยู่รอบๆ เมื่อตะโกนคำว่าไหลก็จะพุ่งไปข้างหน้าด้วยความเร็วสูงสุดจนพื้นที่ด้านหน้าเนี่ยบิดเบี้ยวทำให้เป้าหมายไม่ทันจะได้ป้องกันก็จะโดนลูกเตะที่ทรงพลังของเขาซึ่งมีแรงพอจะสามารถทำลายร่างกายจนย่อยยับ แต่ในทางตรงกันข้ามครับ เมื่อใช้เทคนิคนี้ก็อาจจะส่งผลสะท้อนมาให้ขาของไมโตะไกเนี่ยบาดเจ็บสาหัสถึงขั้นกระดูกหักไปเลย คาถาต่อมาครับ One's Own Life Reincarnation คาถาย้ายชีวิต ซึ่งเราได้เห็นแค่คนเดียวเท่านั้นที่ใช้มันนะครับ แล้วก็เป็นคนเก่าคนแก่ของซึนะงาคุเระด้วย ก่อนอื่นมาดูพลังของคาถานี้กันก่อนครับ ผู้ใช้จะมอบพลังชีวิตให้กับเป้าหมาย โดยใช้จักระทั้งหมดเป็นตัวกลาง เทคนิคนี้ใช้ได้กับทั้งคนเป็นและคนตาย โดยสามารถฟื้นฟูผู้รับพลังจากสภาวะร้ายแรงได้ แต่กลับกันนะครับ จะทำให้ผู้ใช้เหนื่อยล้าเป็นอย่างมาก และที่สำคัญเมื่อใช้คาถานี้กับคนตาย ผู้ใช้ก็จะต้องตายแทนเพื่อแลกชีวิตกัน ใช่ครับที่เราได้เห็นคาถานี้ก็คือย่าโจนะครับที่ยอมตายเพื่อชุบชีวิตให้กับการะนั่นเอง คาถาต่อมา Red Secret Technique Performance of 100 Puppets ชื่อยาวมากนะครับ แต่พอแปลเป็นไทยแล้วคือวิชาลับแดงเชิดร้อยหุ่น ผู้ใช้ก็ต้องเป็นนักเชิดหุ่นอย่างซาโซริ ตามปกติแล้วครับเวลาเชิดหุ่นเนี่ยเราก็จะมีแค่ 10 นิ้วคอยควบคุมนะครับ เทคนิคนี้จึงเป็นข้อพิสูจน์ถึงความเก่งกาจของซาโซริในด้านวิชาหุ่นกระบอกที่ควบคุมหุ่นทั้ง100ตัวได้เชื่อมโยงโดยตรงกับแกนกลางของซาโซริเองจึงเคลื่อนไหวได้ตามใจ แม้ว่าหุ่นเชิดกว่า100ตัวนี้อาจจะทีมเวิร์คห่วยแตกไปหน่อยนะครับแต่มันก็มีตั้ง100ตัวไม่ใช่น้อยๆเลยเรียกว่ารุมกระทืบกันได้เลยนั่นแหละแต่พวกหุ่นก็ยังแฝงด้วยอาวุธเคลือบด้วยพิษอีกต่างหาก คาถาต่อมาครับ Reverse Four Symbol Sealing คาถาผนึก4วิถีย้อนกลับ คิมุระดันโซครับใช้คาถานี้พลีชีพระหว่างต่อสู้กับซาสึเกะและโทบิ เป็นคาถาฟูอินอันทรงพลังและเปิดใช้งานเมื่อผู้ใช้เสียชีวิต ผู้ใช้จะต้องผนึกไว้ที่หน้าอกตัวเองล่วงหน้านะครับพอตายไปมันก็จะปล่อยสัญลักษณ์4อันจากเลือดของตัวเขาเองออกมา จากนั้นก็จะก่อตัวเป็นทรงกลมสีดำขนาดใหญ่รอบตัว อะไรก็ตามที่ติดอยู่ในพื้นที่ของทรงกลมนั้นจะถูกดูดเข้าไปแล้วก็ปิดผนึกไว้ในซากศพของผู้ใช้ แต่ยังดีว่าซาสึเกะกับโทบิเนี่ยไหวตัวทันก็เลยรอดจากคาถานี้ของดันโซมาได้ คาถาต่อมาครับมีชื่อว่า Sealing Technique Phantom Dragon Nine Consuming Seals เป็นอีกหนึ่งคาถาปิดผนึกที่มีชื่อไทยว่าวิชาปิดผนึกผนึก9วิถีมังกรมายาเป็นวิชาที่เพนและสมาชิกคนอื่นๆในแสงอุษาครับใช้ในการบังคับปิดผนึกสัตว์หางหรือดึงจักระสัตว์หางวิชานี้ใช้เวลาถึง3วัน3คืนเต็มๆจึงจะเสร็จสมบูรณ์ในกรณีที่มีสมาชิกแสงอุษาอยู่9คนเพื่อเตรียมความพร้อมสำหรับเทคนิคนี้นะครับเพนจะเรียกเทวรูปปีศาจออกมาสมาชิกแสงอุษาคนอื่นๆจะเข้าร่วมแต่ละคนจะต้องมีสมาธิเป็นอย่างมากห้ามวอกแวกเลยจากนั้นก็จะมีสิ่งที่คล้ายกับมังกร9ตัวออกมาจากรูปปั้นล้อมรอบร่างที่ถูกจับแล้วก็ดึงสัตว์หางออกจากร่างสถิตหลังจากกระบวนการเสร็จสิ้นครับจักระสัตว์หางก็จะถูกผนึกไว้ในรูปปั้น Spirit Transformation คาถาแปลงวิญญาณวิชานี้ทำให้วิญญาณของผู้ใช้ออกจากร่างได้ครับใช้งานได้หลากหลายนะขึ้นอยู่กับความตั้งใจของผู้ใช้ตัวอย่างเช่นเมื่อเข้ายึดร่างเป้าหมายได้แล้วเนี่ยวิญญาณผู้ใช้จะสามารถจัดการกับวิญญาณของเหยื่อและสังหารพวกเขาได้เลยหากผู้ใช้ตั้งใจจะทำเช่นนั้นหรือจะใช้วิชานี้แบบ soft ๆนะฮะเพื่อใช้สื่อสารข้อมูลหรือถ่ายโอนจักระก็ได้ไม่ว่าเป้าหมายจะอยู่ที่ใดคาถานี้จะเข้าถึงได้หมดครับโดยผู้ใช้หลักๆคือคาโตะดันคนรักของซึนาเดะที่กลับมาในร่างสัมภเวสีคืนชีพถือว่าเป็นคาถาที่มีประโยชน์อย่างมากนะครับดันเองก็ถึงกับบอกเลยว่าเขาใช้คาถานี้สังหารศัตรูมามากมายแล้วแต่พอมาถึงวันนี้ครับก็ไม่คิดว่าจะใช้ในทางดีๆได้เหมือนกันเพราะว่าเขาได้ถอดวิญญาณเพื่อไปช่วยซึนาเดะที่กำลังสู้กับมาดาระนั่นเอง Strength of a Hundred Seal หรือผนึกเบียคุโกะเป็นอีกคาถาหนึ่งที่อยู่ใน S rank นะครับตั้งแต่ยุคเซียน 6 วิถี ผนึกเบียคุโกคือการเก็บจักระจำนวนมหาศาลเป็นระยะเวลานานไว้เฉพาะจุดใดจุดหนึ่งบนร่างกาย โดยปกติก็คือหน้าผากผู้ใช้จะสร้างตราผนึกนี้ปรากฏในรูปแบบของเครื่องหมายคล้ายสี่เหลี่ยมขนมเปียกปูน เมื่อผนึกถูกสร้างขึ้นครับการควบคุมจักระของผู้ใช้จะช่วยพวกเขาสามารถปฏิบัติเทคนิคต่างๆได้โดยไม่ต้องสิ้นเปลืองพลังงาน เมื่อปล่อยออกมาแล้วสัญลักษณ์จะกระจายไปทั่วใบหน้าหรือพันตามร่างกายจักระที่เก็บไว้ถูกปล่อยเข้าสู่ร่างกายของพวกเขาด้วย ผู้ที่มีผนึกนี้ในเรื่องหลักๆก็จะมี 3 คนนะครับ คือซึนาเดะซากุระและอุซุมากิมิโตะภรรยาของฮาชิรามะโอคาเงะรุ่นที่ 1 ซึ่งจากข้อมูลครับก็แยกออกมาเป็นอีกคาถาหนึ่งได้นะครับก็คือหิน Seal Release ก็เป็นคาถาต่อเนื่องเลย ซึ่งเป็นการปล่อยจักระที่รวบรวมไว้ในผนึกบนหน้าผากออกมาใช้ในครั้งเดียวนั่นเอง Summoning Impure World Reincarnation หรือชื่อไทยที่คุ้นเคยกันเลยคือคาถาสัมภเวสีคืนชีพ สุดยอดคาถาสาย dark ที่ทำให้โลกนินจาปั่นป่วนมันนักต่อนนักครับ โดยผู้คิดค้นคือเซนจูโทบิรามะหรือโฮคาเงะรุ่นที่ 2 ซึ่งมันได้เป็นคาถาที่ทรมานใจสุดๆนะครับ เพราะว่าต้องขุดเอาซากศพคนตายขึ้นมาก่อนเพื่อเอา DNA บางส่วนของบุคคลที่จะอัญเชิญ แม้ว่าโทบิรามะจะเป็นผู้คิดค้นแต่การใช้งานของเขาเนี่ยยังมีข้อบกพร่องอยู่ 2 ประการ ร่างสัมภเวสีที่กลับมานั้นพลังลดลงเป็นอย่างมากเมื่อเทียบกับตอนที่ยังมีชีวิตอยู่ และอีกข้อหนึ่งคือสามารถควบคุมร่างสัมภเวสีได้เพียงจำนวนเล็กน้อยในแต่ละครั้งเท่านั้น แต่พอเป็นยุคของโอโรจิมารุครับเจ้านี้ก็พัฒนามาจนพอจะลบข้อบกพร่องในอดีตไปได้เกือบหมด ถึงจะไม่ 100%แต่ก็ดีกว่าเวอร์ชั่นของโทบิรามะ จนท้ายที่สุดแล้วคาบุโตะคือผู้ที่ใช้คาถาสัมภเวสีคืนชีพได้อย่างสมบูรณ์ และเขาก็สามารถควบคุมร่างได้มากมายในแต่ละครั้ง ส่วนคนที่ถูกปลุกขึ้นมานั้นคนจะตายตาหลับยังต้องมาสู้อีกแบบนี้ก็ต้องทรมานใจมากๆครับ เพราะว่าจิตใจของเขายังคงรับรู้ได้ปกติแต่ร่างกายถูกควบคุมโดยผู้ใช้คาถา ต่อมาขอพูดรวบเลยนะครับ เป็นคาถาในตระกูล Tail Beast Ball หรือลูกบอลสัตว์หาง ผู้ใช้จะต้องรวบรวมและรักษาจักระให้สมดุลในปากด้านสว่างและด้านมืด 8:2 สร้างเป็นรูปทรงกลมหรือรูปทรงกรวยในบางกรณี จากนั้นก็ยิงไปที่เป้าหมายครับ หรือบ้างก็กลืนมันก่อนจะยิงออกมาเป็นลำแสง ไม่มีการจำกัดจำนวนจักระที่สามารถใส่ลงไปในลูกบอลตราบใดที่ยังสามารถรักษาอัตราส่วน 8:2 เอาไว้ได้ ซึ่งสัตว์หางแต่ละตัวก็จะมีวิธีการที่แตกต่างกันไปเล็กน้อย ตัวอย่างเช่นเมื่อ 10 หางใช้พลังนี้ลูกบอลสัตว์หางจะมีความรุนแรงและรวดเร็วมาก สามารถไปถึงเป้าหมายที่อยู่ห่างไกลหลายกิโลได้ในเวลาเพียงไม่กี่วินาทีเท่านั้น ลูกบอลสัตว์หางมีพลังทำลายล้างสูงทำให้เกิดการระเบิดที่มองเห็นได้จากระยะไกล ขอบเขตของความเสียหายนั้นขึ้นอยู่กับวิธีการยิงลูกบอลและจักระ ในฐานะร่างสถิตของ 10 หางโอบิโตะสามารถสร้างลูกบอลสัตว์หางได้หลายลูกพร้อมกัน และแต่ละลูกก็ยิงไปในทิศทางที่แตกต่างกันได้ด้วย ต่อยอดมาเป็น Continuous Tail Beat Ball หรือการยิงบอลสัตว์หางแบบต่อเนื่องก็ตามชื่อเลยนะครับ ถึงจะอยู่ในแขนงเดียวกันแต่ก็ถูกแยกออกมาเป็นอีกหนึ่งคาถาใน S Rank ส่วนนารูโตะครับเมื่อใช้โหมดจักระ9หางก็สามารถสร้างลูกบอลสัตว์หางได้ด้วยมือของเขา นอกจากนี้แล้วเนี่ยยังสามารถพัฒนาเพิ่มพลังงานธรรมชาติเข้าในลูกบอลสัตว์หางโดยเรียกว่า Super Mini Tail Beast Ball และต่อมาครับนารูโตะก็ยังได้พัฒนามาเป็นดาวกระจายวงจากกระสุนสัตว์หาง Tail Beast Ball Rasen Shuriken เพิ่มจักระเกิดขึ้นจากลมเพื่อสร้างใบมีดคล้ายดาวกระจายก่อนที่จะขว้างมันออกไปที่เป้าหมายนับเป็นอีกหนึ่งวิชาแยกที่อยู่ใน S Rank เหมือนกัน คาถาต่อมาครับ Water Prison Shark Dance Technique คาถาน้ำคุกน้ำระบำฉลาม แน่นอนว่าผู้ใช้ก็ต้องเกี่ยวข้องกับเรื่องน้ำน้ำยิ่งถ้าเป็นฉลามเนี่ยยิ่งดีเลย เพราะงั้นจะเป็นใครไปไม่ได้นอกจากสัตว์หางที่ไม่มีหางโฮชิงากิคิซาเมะ หลังจากใช้คาถาน้ำขึ้นน้ำระเบิดน้ำจู่โจม คิซาเมะก็สร้างน้ำขึ้นมาเป็นคุกขนาดมหึมา โดยเขาจะทำหน้าที่เป็นศูนย์กลางของโดมแห่งนี้ ซึ่งมันก็จะเคลื่อนที่ตามตำแหน่งทิศทางการเคลื่อนไหวของเขาทำให้เวลาเป้าหมายจะหลบหนีเนี่ยก็ไม่สามารถพ้นออกไปได้ หากเขายังไล่ตามอยู่ และยิ่งถ้าได้รวมกับซาเมฮาดะแล้วทำให้คิซาเมะก็ยิ่งได้เปรียบเป็นอย่างมาก เพราะเขาสามารถหายใจใต้น้ำได้ในขณะที่ศัตรูเนี่ยอาจจะจมน้ำตายไปเลย คาถาต่อมา White Secret Technique The Shikamatsu Collection of 10 Puppets คาถาลับขาวหมด 10 หุ่นไม้สน ชื่อยาวๆอีกแล้วนะครับ ก็ต้องเกี่ยวข้องกับพวกนักเชิดหุ่นแน่ๆ หลังจากคลี่ม้วนคัมภีร์ออกมาแล้วหุ่นเชิดคอลเลกชันของชิกามัตสึก็จะปรากฏตัวขึ้น การใช้เทคนิคนี้ครับสามารถใช้หุ่นเชิด 1 ตัวกับ 1 นิ้ว รวมแล้ว 10 นิ้วก็ได้ 10 ตัวนะฮะ โดยมีพลังมากมายมหาศาลเมื่อเทียบกับหุ่นทั่วไปนับพันตัวได้ อย่างไรก็ตามครับการใช้วิชาลับนี้ต้องอาศัยความเชี่ยวชาญและทักษะระดับสูง หุ่นเชิดทั้ง 10 ตัวนี้จะมีลักษณะเฉพาะที่แตกต่างกันออกไปและความสามารถก็ต่างกันออกไปด้วย โดยทั้งหมดถูกสร้างขึ้นโดยนักเชิดหุ่นคนแรกอย่างชิกามัตสึมอนซาเอมอน และส่งต่อไปถึงย่าโจนะครับเป็นผู้ใช้คาถานี้คนที่ 2 ที่ปรากฏในเนื้อเรื่อง และคาถาสุดท้ายครับเป็นของพระเอกอย่างนารูโตะนะครับ Wind Release ราเซนโชริเคนคาถาลมดาวกระจายวงจักรอีกหนึ่งใน การใช้ธาตุธรรมชาติธาตุลมในขั้นสูงของนารูโตะครับไม่นานหลังจากที่เขาค้นพบหลักการของกระสุนวงจักรแล้วก็เป็นคาถาที่แปลงคุณสมบัติมาจากกระสุนวงจักรนั่นแหละแต่มีลักษณะเหมือนดาวกระจายโดยปกติแล้วนารูโตะจะได้รับความช่วยเหลือจากร่างแยกเงาของเขาในการก่อตัวดาวกระจายขึ้นเพื่อรักษาจักระเอาไว้และเพิ่มธาตุลมจนเป็นคาถาที่สมบูรณ์แต่ถ้าจะให้เทพขึ้นนะก็ต้องอยู่ในโหมดเซียนหรือโหมดก้าวหางด้วยซึ่งผลร้ายแรงก็คือเมื่อเข้าสู่เป้าหมายแล้วพลังนี้เนี่ยจะไปทำลายจักระภายในของศัตรูเจาะทุกเซลล์ในร่างกายตัดการเชื่อมต่อจากระบบไหลเวียนจักระ และนี่คือทั้งหมด 24 คาถาจากเรื่องนารูโตะครับที่อยู่ใน S rank หรือว่าระดับ S นะครับถือเป็นคาถาขั้นสูงสุดที่มีการจัดหมวดหมู่ออกมาแล้วตามข้อมูลที่เราหามามีเท่านี้จริงๆนะครับส่วนคาถาอื่นๆเนี่ยบางคาถาก็อาจจะไม่ได้มีระบุระดับเอาไว้หรือบางคาถาก็เป็นแค่ A rank เท่านั้นหากชื่นชอบสามารถกดไลค์กดแชร์กับทีมงานของพวกเรา Watchemall กันได้นะครับและอย่าลืมกดติดตามเพื่อรับชมคอนเทนต์ใหม่ๆเกี่ยวกับมังงะอนิเมะเกมการ์ตูนหลากหลายแนวที่นี่เลยแล้วไว้เจอใหม่ในคลิปหน้าวันนี้ไปแล้วสวัสดีครับ